สวัสดีครับผมมาอยู่กับ ZomI3ie แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Overwatch 2 อืม <laughs> ซึ่งแน่นอนนะครับผมตามปกคลิปก็น่าจะเห็นแหละว่าจะมาเล่น Hanzo ในเกมเนี่ยจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยครับผม
I saw it as an
โอเคครับเราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะ
early graduation.
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ เล่นได้ไหม น่าจะได้ละไหวละ
Five, four, three, two,
อืม
one. Attack.
ถ้าตอนจังหวะช่วงเล่นอาจจะพูดได้ไม่เยอะนะ อาจจะใช้สมาธินิดหน่อย
By the dragon.
อืม
I am moving.
<laughs> อันหนึ่งดอกไปดิ
Your concern.
อยู่ไหนวะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียง Hanzo ใช่ปะอ่าไม่แน่ใจนะ ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นตัว เอ้ย ใช่ดิ อยู่ไหนวะ อืม อืม ไปดิ เออ เห็นแล้วเห็นละ
Waits for no one.
ขอหนึ่งช็อตนะ อุ้ย แรกว่ะทุกคน อืมรู้สึกกินเขาสวย <laughs> อ่าเลกาโต โซเจอร์ อ่ะเรียบร้อยไปดี ขอหน่อย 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 อุ้ย พยายามเอา โอ๊ย เออ พยายามเอาตัวบางๆเออหรือว่าตัวด้านหลัง โอ๊ย ก็พูดยังไม่ทันตัดคำอะเนาะ ไม่ใช่ เมื่อกี้เผลอตกก็ไม่ใช่เผลอตกเราตั้งใจผมพลาดเองแหละ ขอเน้นๆ ขอสักช็อตหนึ่ง ได้ไหมอุ๊ย ขอสักเป๊ะ
Fade into
อืม อืม <laughs>
I am grateful.
อะไรไปแล้วน้อง อุ้ย ไม่ถึง โซเชียลข้างบน อุ้ย เสียง <laughs> <laughs> หนีไม่ทันนะทุกคน ผมแหลมเข้าไปหน้าด้วยล่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แก้มือใหม่แก้มือใหม่
Guide you. 狐の鍵爪を解き放て。 Fire at will.
อืมอืมเสียงโซเจอร์ด้านหลัง <gasps> ยิงอะไรเนี่ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคปล่อยเมาส์แล้วปล่อยเมาส์แล้ว <laughs> เอ้ยพยายามแก้แบบ เอาตัวเข้าไปแหลมมันนะ โซเจอร์ถอยเม็ดไปแล้วขอหัวฉันหน่อย ไปไหนวะ อุ้ยโอเคไหวอยู่รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่เฮ้ยโซเจอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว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  ได้ได้ดิ ได้ดิ
I will lead us to victory.
ได้ดิ
The arrow returns to the quiver.
ได้ดิโซเจอร์
Thank you.
ผมจะพยายามพูดนะ อืม ถอยเม็ดนึงไปไหนแล้ว เออแก้ได้อยู่แก้ได้อยู่โซเจอร์โซเจอร์ ถอยเม็ดนึง โอ้ โห
Hello.
วิกดผิด
The payload has reached the checkpoint.
อุ้ย what
Cherry blossoms in the rain.
อืมขอขออีกตัว
I have located
ขออีกตัวขออีกตัว
Need healing. You honor me.
No. Moving the payload.
อืม เหมือนจะรู้สึกนะเหมือนแบบว่า เวลาเนี่ยเนี่ยแหละ เหมือน รู้คิดไปเองวะ เราเมื่อกี้ไม่ได้ชาร์จวะ อืม อืม อุ้ยเฮ้ยตกใจอุ้ยโทษครับ อืม ผิวอยู่ผิวอยู่
Your concern.
Thanks. We need to move the payload. Let the Kitsune guide you!
ในห้องอุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ย หิวหิวหิว หิวไม่อยู่ไปไหนวะ
Marked by the dragon.
โอ้ยนิ่งๆสิ
Fire at will!
อืม ในห้อง อืม
Forged in the dragon's breath.
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเราเรียกแป๊บนึง อุ้ยอุ้ย ขอบคุณครับ <laughs> เอาเรียกเพื่อน
This ends now.
สักแปะ อืม
Life protects life.
เดี๋ยวขอตัวหลังมันนั่งฮิวอยู่ อุ้ย Hanzo อืม
Do you feel? Willpower burns within me. You have my thanks. The wick
เออ
I am restored.
เอ้ยเอ้ย
Got one here.
เออ สวยอยู่สวยอยู่
I'm here.
โอเคครับแล้วก็มา เราสองเนาะ
Thank you.
อ่าเลกาโตะ
Three,
two, one. Attackers incoming.
อื
Stop the payload.
ม โอ้ย โอ้ย ไม่โดนเลย
Need healing.
หิวหน่อยหิวหน่อยขอบคุณครับ อืม ของแม่นนี้ โอ้ สแกนเหรอ มาเอาใหม่เอาใหม่
I will persevere.
อืม
Enemy here.
หวัดปะล่ะ
Find them.
หวัดปะล่ะ หวัดปะล่ะ แปะไปดี
Witness the flame of my soul.
ฮ่าฮ่าฮ่า อืมเหมือน
No kill
เฮ้ยทำเฮ้ย อ๋อถู
Can't have it getting worse.
เฮ้ย โทษทีพี่เพียวน้อง
Restored.
อืม อืม โอ้โหยอืม
Forged in the dragon's breath.
อืม มาซี่
A touch of regrowth. Time to spring. You can't hide.
ไหนโอ้ย แปะ โอเค ได้อยู่ขอโทษนะครับ ถ้าแบบว่าบางทีพยายามแบบ อ่า แบบไม่ค่อยได้พูดอะไร สไนเหรอ อุ๊ปส์ <laughs> วินโดว์
Hello. You have my thanks.
โอ้ยติด
I'll find them.
โอ้ย
Sixty seconds.
我が敵を食らう。
โอเค เออ ขอแป๊ะหนึ่งได้ไหมอะ ไม่ได้วะ อุ๊ย
I need healing. Thank you. My tree's gone. Find cover. Scanning.
Thirty seconds remaining.
Almost there. Keep up the defense. Let's get 'em.
มันจะได้ยินเสียงขวา
Got one here.
อืม
Ten seconds.
ไม่โดนสักเม็ดเลย เอาติดเสาอีก
You can't hide.
เฮ้ย จ้ะ
Ten seconds remaining. Victory.
อ่า จีจีครับ
Play of the game.
<laughs> กอดอกตับ <laughs> จังหวะไหนเนี่ย อ๋อ โอเคครับ เรามาต่อกันในเกมที่สองนะครับ แต่ว่าขอสารภาพไว้ก่อนว่าผมไม่ได้อัดไว้ ผมลืมอัด งั้นก็คนดูมาชมพร้อมกับฟังเพลงไปชิวๆดีกว่าเนาะ เพราะว่าก็สารภาพด้วยว่าตอนนี้ก็แพ้นะครับ แต่ว่าได้ Play of the Game ก็เลยอยากให้มาดูกัน โอเคครับ
Five, four, three, two, one. Attackers incoming.
Marked by the dragon.
Defend objective A.
Let's get our hands dirty. Let's kick this off.
Objective lost. Stop the payload.
Dynamite!
Honor is all I have left.
Soldier seventy-six reporting for duty.
The payload has reached the checkpoint.
Honor
The payload is approaching its destination.
is all I have left.
Also, avoid their bullets.
At fifteen and forty-five past each hour,
I'm definitely too old for a trip to the amusement park.
Beverages not included.
This phenomenon further investigation.
Five, four, three, two, one. Attackers incoming. Defend objective A.
Hit 'em hard.
Actuating the barrier.
Unerring precision.
There's much for you to do.
I am Willpower burns within.
Behind you. The barrier can't withstand much more.
Medicine. This will just take a moment.
Prescribing indefinite rest.
The barrier appears.
我が敵を食らう。
My arrows fly true. There is still much I must do. I'll find them. Get into the field! Enemy contact!
Sixty seconds remaining.
You can't hide. It is not my time yet. I'm on
Ten seconds remaining.
Unerring precision. I am restored. Willpower burns within me.
เป็นยังไงกันบ้างครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จากกัน